สวัสดีค่ะป้าตุ๊กพรหมญาณค่ะ จะมาเปิดไพ่พรหมญาณของคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้นะคะ หน้าที่การงานการเงินความรักนะคะ การเล่นหุ้นจะเป็นอย่างไร ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ป้านะคะ subscribe ด้วยนะคะ ใช้วิจารณญาณในการชมในการดูนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ โอ้ คนวันจันทร์นะคะ หน้าที่การงานคุณเอ่ยจะเป็นอย่างไรเอ่ย การงานนะคะ จะประสบความสำเร็จไหมโอ้ หน้าที่การงานคุณดีนะคะ แต่คุณจะได้เงินมาก้อนหนึ่งนะคะ มีการจับจ่ายใช้สอยนะคะ แต่คุณได้เงินมา คุณก็ต้องเอามาเลี้ยงลูกน้องนะคะ ลูกน้องคุณเยอะมากเลย คุณเป็นคนผู้นำนะคะ ผู้นำที่ใจดีแล้วก็มีน้ำใจนะคะ งานของคุณมีการติดต่อแล้วก็มีการติดต่อเชื่อมนะคะ การติดต่อหน้าที่การงานเกี่ยวกับผู้ใหญ่นะคะ ขอให้คุณติดต่อให้รอดนะคะ แล้วคุณจะได้เงินก้อนหนึ่งนะคะ หน้าที่การงานนะคะ การทำงานของคุณเป็นบริษัทก็ยังทำไปได้ดีค่ะ รอดนะคะ มีบริวารเยอะนะคะ ขอให้คุณเอ่อทำใจให้สบาย คุณจะทำงานไปได้ราบรื่นนะคะ การงานของคุณประสบความสำเร็จค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรับเหมาก่อสร้างหรือเป็นเจ้านายเป็นติดต่อสิ่งอาอสังหาริมทรัพย์ใดๆก็ช่างคุณก็จะผ่านนะคะ หน้าที่การงานดีค่ะ คุณจะได้เงินนะคะ ในการที่คุณทำแต่คุณได้มาก็จะเลี้ยงลูกน้องนะคะ ลูกน้องคุณเยอะค่ะ มีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์นะคะ ลูกน้องนะคะ เป็นเท้าเป็นมือให้แก่เรานะคะ ขอให้คุณทำใจให้สบายนะคะ การงานคุณผ่านไปได้ค่ะ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ การเล่นหุ้นนะคะ ขอให้คุณเอ่อเกรงให้ดีนะคะ เล่นหุ้นของคุณก็จะผ่านไปได้นะคะ หุ้นคุณมีขึ้นเป็นเป็นพักเป็นพักนะคะ เป็นระยะนะคะ แต่ขอให้คุณดูตัวลูกน้องหุ้นให้ดีๆนะคะ บริวารหุ้นน่ะ มันจะขึ้นแล้วมันจะลงนะคะ มันจะมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งของคุณในการเล่นหุ้น หุ้นจะขึ้นนะคะ ขอให้คุณจับให้ดีๆนะคะ เกรงให้ดีดูให้ดีนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไรเอ่ยในหน้าที่การงานของคนวันจันทร์อันนี้การเงินนะคะ คุณจะเป็นอย่างไรเอ่ย การเงินของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณจะเป็นยังไงการเงินนะคะ ของคนที่เกิดวันจันทร์โอ้การเงินของคุณคุณมีเป้าหมายนะคะ พระเกศช่วยคุณนะคะ เป้าหมายของคุณมีแสงสว่าง คุณจะมีเกณฑ์จะพากันเอ่อออกเดินทางทำมาหากินหรือว่าเดินทางไปเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ การรับเหมาก่อสร้างหรือเดินทางไปทำธุรกิจเกี่ยวกับสังหาริมทรัพย์ของคุณนะคะ คุณมีเป้าหมายนะคะ พระเกศช่วยค่ะ คอยคุ้มครองนะคะ เป้าหมายคุณมีแสงสว่างอยู่ กิจการใหม่ๆที่คุณจะเข้ามานะคะ ที่คุณรับเหมาอยู่หรือว่าคุณทำกิจการใหม่ๆ ในที่ทำใหม่บุกเบิกนะคะ คุณก็จะสมหวังนะคะ กิจการของคุณการเงินคุณไปได้ค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่พลาดนะคะ เกรงมาแล้วนะคะ การเงินของคุณผ่านนะคะ ความรักของคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ จะเป็นอย่างไรเอ่ยความรักที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรโอเค ความรักของคุณ โอเค ความรักนะคะจะเป็นอย่างไร โอ้ ความรักของคุณก็ดูดีนะคะ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์คุณนะคะ แต่ความรักของคุณเหมือนผู้ใหญ่ค่ะ คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แต่คุณก็จะเป็นคนที่เจ้าอารมณ์นะคะ หงุดหงิดง่ายนะคะ เป็นคนที่อารมณ์ เป็นคนที่ชอบเที่ยวเตะนะคะ มอง คือคุณมองแบบ ความรักของคุณมันจะไปเรื่อยๆค่ะ คุณไม่ได้คิดรักหรือว่าไม่ได้ถูกใจใคร ตอนนี้คุณยังไม่ได้ถูกใจใครนะคะ แต่คนน่ะเขามาถูกใจคุณก็มีนะคะ แต่คุณก็เลือกสักนิดนึง เพราะคุณเป็นคนชอบเที่ยวนะคะ เจ้าชู้นะคะ เจ้าชู้ชอบเที่ยวชอบเกร่นะคะ แต่คุณก็เป็นคนที่เป็นคนดีค่ะ คอยมีความจริงใจกับเพื่อนฝูงทุกคน และคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ การเที่ยวเตะของคุณอาจจะได้พบรักที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีสำหรับคุณ ขอให้คุณวางใจสักนิดนึงนะคะ ตอนนี้คุณยังไม่เจอคนรักนะคะ คนรักคุณยังไม่มี เพียงแต่คุณแค่มีคนถูกใจเฉยๆนะคะ ในช่วงนี้ คุณอาจจะคิดถึงเขา คิดว่าเขาเป็นคนดี หรือว่ามีการแบบทัศนะ ตรงกันนะคะ คือทัศนะจิตใจตรงกันนะคะ คุณอาจจะไปได้นะคะ ขอให้คุณวางใจนะคะ การคบกันนะคะ ครั้งแรกนะคะ คุณเป็นคนเที่ยวค่ะ อย่าติดสุขแล้วก็อย่าเที่ยวจนมากนะคะ มันจะไม่ดีนะคะ สุขภาพนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ขอให้ผ่านไปได้ทุกอย่างนะคะ หน้าที่การงานการเงินความรักการเล่นหุ้นนะคะ ขอให้คุณดูตัวหุ้นดีๆนะคะ หุ้นที่เป็นหลักๆจะขึ้นนะคะ ลูกกระแจะเป็นหุ้น หุ้นที่เป็นลูกๆอ่ะก็จะไม่ขึ้นนะคะ ขอให้ผ่านไปให้ได้นะคะ กดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ให้ป้าด้วยนะคะ